คุณรู้หรือไม่ ในปีพุทธศักราช 2557 ที่ผ่านมา มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยจำนวนกว่า 22 ล้านคน ซึ่งหมายถึงว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในประเทศไทย ยังต้องการจำนวนไกด์นำเที่ยวอีกกว่า 30% ของนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว น่าสนไหมล่ะ
พี่ดาปะคะ
อ๋อใช่ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะหนูจากรายการลองดีอะค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อที่เดี๋ยวมาให้พี่เป็นเทรนเนอร์เรื่องการเป็นไกด์นักเรียนจะเป็นไกด์เอาเนี่ย
หลักๆเลยอะหนูชอบเที่ยว
ถ้าอยากลองเป็นไกด์ แรกๆมันก็ต้องไปน้อยๆคนนะ พี่ก็พอมีลูกค้า ที่เคยเปรยๆว่าอยากจะไปเที่ยวแต่ว่าพี่ก็ยังไม่รู้ว่าไปไหนนะเดี๋ยวลองถามลูกค้าพี่ก่อนแล้วกันเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับพี่อ้อยจำผมได้ไหมดาพี่ดาที่พี่เคยบอกว่าอยากจะไปเที่ยวช่วงเดือนมกรา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เอาไม่ไกลใช่แต่ว่าพี่อยากได้เป็นธรรมชาติกางเต็นท์นอน
กางเต็นท์นอน
แบบ คล้ายๆเหมือนไปทาง ขึ้นดอยอะไรทางภาคเหนืออะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยทางงั้นก็หายากหน่อยนะพี่เดี๋ยวลองดูเลยกันครับเดี๋ยวติดต่อกลับไปครับพี่อ้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่แนะนำที่หนึ่งไม่เคยไปเหมือนกันพี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
อืม
ที่ที่ว่านะอยู่สุพรรณเคยได้ยินคำว่า
โห
อุทยานแห่งชาติพุเตยไหมครับ
ไม่เคยได้ยินเลยอะค่ะ
พี่เคยได้ยินแต่พี่ไม่เคยไป หนูลองไปทำข้อมูลมาดูข้อมูลมาแล้วดูอะไรต่างๆ
ได้ ได้
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับผม
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควร กับการรับบทบาทเป็นไกด์ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งงานนี้ต้องกลับไปเตรียมตัวให้ดี เพราะวันที่จะออกทริปใกล้เข้ามาแล้ว และสถานที่ที่น้องหนูจะต้องเอาไปทำเป็นการบ้านก็คือ อุทยานแห่งชาติพุเตย ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ใครที่ได้ไปเที่ยวรับรองได้ว่าได้ดื่มด่ำกับความเป็นธรรมชาติอย่างแน่นอน
ความรู้สึกตอนนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าต้องดูแลคณะทัวร์แล้วก็ทำให้ทุกคนประทับใจ ส่วนเรื่องที่เที่ยวอะเหรอ ตอนนี้มีโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ยังไงรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
มาแล้วผู้นำของเราสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คนนี้ก็คือผู้นำของเราเที่ยวการเดินทางในครั้งนี้นะครับที่จะพาเราไปยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุทยานแห่งชาติภูเตยค่ะ
อยู่ที่จังหวัด
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะครับผมและก็นี่ก็คือโฉมหน้าของบรรดาลูกทัวร์ของหนูในวันนี้ในทริปการเดินทางครั้งนี้นะเดี๋ยวเราจะให้ผู้นำมานั่งหลังคาไปนะครับผมนะ
หลังคาจะบุบอ่ะดิพี่
<laughs>
วันนี้นะคะเป็นไกด์ฝึกหัดนะคะของพี่ดาก็ชื่อหนูนะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
มีกิจกรรมอะไรไหมครับแบบ adventure นิดนึงลุย
adventure อันนี้เดี๋ยวเราต้องอุบไปก่อน มีอะไรให้ adventure แน่นอน โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลยค่ะ
เชิญครับผมนะฮะไปพวกเรา
และตอนนี้ลูกทัวร์และไกด์นำเที่ยว ก็ได้ทำความรู้จักมักจีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ต้องมาติดตามกันว่า การรับบทเป็นไกด์อย่างเต็มตัวครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และทริปพิเศษในครั้งนี้จะถูกใจคณะทัวร์หรือไม่ ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่า let's go!
ปกติเป็นไกด์เนี่ยต้องมีของมาแจกลูกทัวร์ด้วยนะ ยิ่งการเดินทางนานๆต้องมียาลิส ไม่ใช่รถยนต์นะเป็นยาลิสสีดวง
อ๋อ
เผื่อลูกค้า
อันนี้เราอาจจะต้องใช้นะคะตอนที่จะขึ้นไปอุทยาน
อาจจะต้องใช้ ใช่ครับบางคนอาจอาการกำเริบในระหว่างการเดินทาง
โอเคค่ะ ทุกคนคะตื่นได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับคณะลูกทัวร์ทั้งหลายถึงแล้ว
โอเค ครบกันทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติพุเตยแล้วนะคะ ทาง ด้าน ขวามือนะคะ ก็จะเป็นบ้านพักที่เราจัดเตรียมไว้ แล้วก็ เต็นท์ก็จะเป็น ทางนี้นะคะ ก็ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ
ไปครับเดี๋ยวเจอกันในกี่นาทีครับผม
อีก10 นาทีเดี๋ยวมาเจอตรงนี้นะคะ ขอให้ตรงเวลาด้วยเพราะว่าตอนนี้เราก็เลทกันมากแล้วนะคะ
เยี่ยมมากนะครับนี่
ค่ะ
อ๋อเต็นท์กลาง ไปไปไปนอนเต็นท์ พอดีเลยลูกเต็นท์นอนได้3 คน
ลักษณะลูกทัวร์เรากำลังแข่งแย่งชิงดีเรื่องเต็นท์กันอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะค่ะ อยากได้ชุดนอนอีกชุดหนึ่ง
จะได้นอน3 คนจะสบายของเขาก็ยังไม่หมด
พี่คะเดี๋ยวขอ ชุดนอนเพิ่มอีกชุดหนึ่ง
ได้ครับ
ค่ะเพราะเดี๋ยวเต็นท์นี้จะ
ก็คือนอนเต็นท์กี่คนครับ
เต็นท์นี้นอน3
คุณก้าวเดินถามดูทุกหลังเลยครับว่าใครขาดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับขาดครบมีครบตามจำนวนของลูกทัวร์หรือเปล่าในแต่ละเต็นท์นะฮะ
เหมือนยังทำอะไรไม่ค่อยถูกยังตื่นเต้นอยู่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าลูกทัวร์ก็ดีค่ะน่ารักดีค่ะ
ไกด์ช่วยพี่ก่อน สรุปทุกคนอยากเปลี่ยนเป็นเต็นท์
ค่ะ
ไกด์ช่วยพาพี่ไปเปลี่ยนเป็นเต็นท์หน่อยเปลี่ยนจากบ้านเป็นเต็นท์สองหลัง
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ
ไป
ระหว่างที่ลูกทัวร์ไปเก็บของเนี่ยเราก็ติดต่อกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ว่าวันนี้เราจะไปจุดไหนอะไรยังไงได้บ้างซึ่งก็คือจากที่พี่ๆเขาบอกมาเราก็ จะไปที่ป่าสนสองใบดูพระอาทิตย์ตก โดยการ เดินทางก็คือเราจะต้องใช้รถกระบะโฟร์วีลขึ้นไป ตอนแรกไม่รู้เลยว่าการเป็นไกด์เนี่ยต้องทำตัวยังไงเขาเป็นกันยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกคือเที่ยวด้วยตัวเองมาตลอดไม่เคยไปกับทัวร์เหมือนไม่เคยรู้เลยอ่ะไม่เคยได้ยินว่าไกด์เขาจะต้องพูดยังไงกับกรุ๊ปทัวร์อะไรเงี้ย นี่มันคือที่ที่เราจะต้องมาตอนเช้าปะ
ใช่แล้วครับจุดพระอาทิตย์ตกนะฮะ
ตรงนี้ก็คือจุดชมวิวยอดเขาเทวดานะคะ ก็ ตอนนี้เรามาตอนเย็นชมพระอาทิตย์ตกกัน มันสวยสมกับที่เราบากบั่นขึ้นมาไหมคะ
สวยสวย
ตรงนั้นคืออะไรครับตรงนั้นคือต้นอะไรครับผมน้องหนูครับ
แล้วก็มองไปทางด้านขวานะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นป่าสน ที่เราตามหากัน ถ้าอยากดูก็เดี๋ยวต้องเดินไปอีกนิดนึง
ซึ่งถือว่าแปลกนะครับปกติป่าสนสองใบเนี่ยมันจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล
ใช่
1,000 ขึ้นไป
1,000 แต่ที่นี่ไม่ถึงประมาณ 723
700นิดๆ นะครับสันนิษฐานว่าตรงนี้มันเป็นช่องลมผ่านทำให้อากาศมันได้อากาศมันเย็น
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราก็
1,300 ต้นโดยประมาณ
ดื่มด่ำกับบรรยากาศกันไปนะคะ
สำหรับจุดแรกที่ไปนะครับคือจุดชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับตรงนั้นเนี่ยเดินทางจากอุทยานแห่งชาติพุเตยไปประมาณ 45 นาที ถ้าตามหลักจริงๆคน
เดี๋ยวเรากำลังจะไปป่าสนสองใบ
ที่เป็นประเภท อาชีพเนี่ยจะต้องเดินนำพาไปนะครับแล้วก็อธิบายว่าตรงนี้นะเดินแบบไหนอะไรยังไงบ้างต้องระมัดระวังทางตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับข้อควรระวัง แล้วก็ไฮไลท์ของเขาอยู่ตรงไหนไปในเวลาที่เหมาะสมที่ควรให้เวลากี่นาทีกระชับเวลานิดนึงอันนี้คือข้อเล็กๆที่น้องเขาอาจจะยังไม่ทราบ
ค่ะกลับมาถึงนะคะจากที่เราไปชมวิวกัน ก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วเกือบ2 ทุ่ม เดี๋ยวเรารีบ อาบน้ำเข้านอน เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นตั้งแต่
ไม่อาบได้ไหมคะ
ตามบายค่ะ <laughs> อันนี้แล้วแต่อันนี้ปรึกษาเพื่อนในเต็นท์ก่อนนะคะ เพราะว่าระยะทางที่เราจะไปเนี่ยประมาณ 20 กว่าโล ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้แต่รับรองว่า บรรยากาศทะเลหมอกเนี่ยมันต้องคุ้มค่าแน่นอน
สบายไปกินข้าวดีกว่า
โอเคครับผม
บ๊ายบาย
มาเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตี 4
ก็เดี๋ยว <coughs> ตอนนี้เรามาถึงเชิงเขา ที่เป็นยอดเขาเทวดาค่ะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไป
ไม่ไหวใช่ไหม
ก็ตอนนี้ มา ได้ครึ่งทางของยอดเขา